ข้อ 75 ถัดมาเนี่ยถ้าผมจะลองแทน x เป็น infinity ดูนะ ตรงเนี้ยจะออกมาเป็น infinity ยกกำลังเศษ1ส่วน infinity หรือก็คือจะเป็น infinity กำลัง0นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่หาค่าไม่ได้เนาะ ซึ่งพอเราเจอเลขชี้กำลังลักษณะเนี้ย เราก็จะใช้เทคนิคเดียวกับข้อก่อนหน้านี้ก็คือว่าเราจะจับเท่ากับ a แล้วก็ take log ไปนะครับ เราให้ตรงนี้เท่ากับ a เนาะ เราจะมีว่า a ของเราเนี่ยจะออกมาเป็นลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity นะ ของ x ยกกำลังเศษ1ส่วน x กำลัง2แบบนี้ไปเนาะ แล้วก็เราจะ take log ไปทั้งสองข้างนะครับ เราก็เลยจะได้ว่า log a นะ log a จะออกมาเป็นลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity ของ log x ยกกำลังเศษ1ส่วน x กำลัง2แบบนี้ไป ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เราสามารถดึงเลขชี้กำลังตรงนี้มาไว้ข้างหน้า log ได้ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะออกมาเท่ากับลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity ของเศษ1ส่วน x กำลัง2แล้วก็คูณกับ log x แบบนี้ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้สังเกตว่าตรงนี้เราสามารถเขียนใหม่เป็น log x แล้วก็หารด้วย x กำลัง2ได้นะ ตรงนี้จะเป็นลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity ของ log x แล้วก็หารด้วย x กำลัง2ได้เนาะ โอเคพอเป็นเศษส่วนตรงนี้ก็เสร็จแล้วละ เราสามารถใช้โลปิตา diff ตัวเศษแล้วก็ diff ตัวส่วนเนี่ยแยกกันได้แล้วดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะออกมาเป็นลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity นะ แล้วก็ลิมิตของ log x ตรงนี้จะได้เป็นเศษ1ส่วน x ไปนะครับ ส่วนลิมิตของตัวส่วนเนี้ย diff ของ x กำลัง2จะได้เป็น 2x เนาะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าผมจะจัดรูปต่อนิดหนึ่งนะตรงนี้ผมเขียนมาอีกทีหนึ่งกัน ตรงนี้จะเป็นลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity ของเศษ1ส่วน x แล้วก็มี 2x อยู่อีกตัวหนึ่งนะ จะมีเศษ1ส่วน x แล้วก็คูณกับ 2x แบบนี้ไปนะครับ ซึ่งเมื่อ x เข้าสู่ infinity เนี่ยผลนี้ก็จะกลายเป็น 0 ไปแล้ว ซึ่ง 0 ตรงนี้จะยังไม่ใช่คำตอบนะครับ อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เรา take log ไปรอบหนึ่งนะ เราจะได้ว่า log a มีค่าออกมาเป็น0เนาะ เราต้องมาแก้หา a อีกรอบหนึ่งนะครับ เรามีว่า log a เนี่ยเท่ากับ 0 ซึ่งตรงนี้จะเป็น log a ฐาน e เนาะ เราย้าย e มาเป็นฐานของเลขยกกำลังอีกฝั่งหนึ่ง เราก็เลยจะได้ว่า a ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ e กำลัง0หรือก็คือเท่ากับ 1 แบบนี้ไปนะครับ